เอาละครับนับจากนาทีนี้เป็นต้นไป คำแนะนำจากหมาแก่ด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตั้งสติดีๆนะ ข้อมูลดังต่อไปนี้ตั้งสติดีๆนะ
ใช่ค่ะ จะได้ระมัดระวังตัวนะคะ3คลัสเตอร์สำคัญเราจะโฟกัสให้ชัดๆ
เอากันอย่างนี้ครับเราจะเอาข้อมูลคลัสเตอร์โควิด ที่พูดกันที่รายงานกันในที่ประชุมสปก.สบค.และรวมถึง
สบค
ข้อมูลคลัสเตอร์โควิดที่ทีมโฆษกสบค
สบคแถลง
ยอมตัดตอนยอมหยิบฉวยออกมาแถลงให้สังคมได้รับทราบเราจะโฟกัสไปที่3วัน 5 6 7 มิถุนายน
ใช่ค่ะ แล้วประมวลภาพให้เห็นว่าอะไรคือคลัสเตอร์ที่สำคัญที่เป็นภาพใหญ่ภาพกว้าง
โอเค ไปกันที่
วันที่ 5
การประชุมสปก.สบคเมื่อวันที่5มิถุนายนที่ผ่านมาวันที่5ก็คือวันเสาร์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนั้นกรุงเทพมหานครได้ชี้แจงต่อที่ประชุมสปก.สบคดังนี้ครับ
กรุงเทพมหานครมีการชี้แจงว่าพบการระบาดใหม่ในเขตลาดกระบังและเขตราชบูรณะ ข้อต่อมาพบคลัสเตอร์ใหม่ในโรงงาน CPF เขตหนองจอกโรงงานกรีนสวิลและโรงงานฮอนด้าเขตลาดกระบังห้างสรรพสินค้าเขตปทุมวันอาคารสำนักงานให้เช่าจำนวน4บริษัทพบเชื้อ3บริษัทเขตยานนาวาและโรงงานฮงเสงการทอเขตราชบูรณะ
ที่ผมสะดุดเลยนะ มันในที่สุดอย่างที่กลัวมันก็บุกเข้าไปยึดครองพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมได้สำเร็จแล้ว
นี่แหละน่ากลัวสุด เข้านิคม
นิคมลาดกระบังมันอยู่ในเขตกรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ
ในนั้นมีโรงงานประกอบรถยนต์หลายยี่ห้อมากเลยนะฮะ
เยอะ
แต่ว่า
ที่เจอ
ที่จดจำกันได้ก็คือ Honda โรงงาน Honda ในนิคมลาดกระบังติดโควิด
ค่ะ ใช่แล้ว
โรงงานแปรรูปเนื้อไก่ของ CPF ในเขตหนองจอกก็
หนองจอก ค่ะ
CPF เชื่อกันว่ามาตรฐานความปลอดภัยติดระดับโลก
แต่เขาก็มาตรฐานสูงจริงๆต้องยอมรับ
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่นะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือ ข้อมูลคลัสเตอร์ในวันที่ 5 ที่รายงานกันในประชุมสปก.สบค
ค่ะ
ซึ่ง บางคลัสเตอร์ ทีมโฆษกของสบคก็หยิบฉวยออกมาแถลงแต่บางคลัสเตอร์ทีมโฆษกของสบคก็ไม่ได้หยิบฉวยออกมาแถลงอย่างเช่นโรงงาน
ค่ะ
CPF ที่หนองจอกไม่ได้หยิบฉวยออกมาแถลงให้สังคมได้รับทราบนะ
ค่ะ แต่มีในรายงานที่ประชุม
แต่คราวนี้ ขยับไปวันที่ 6 วันที่
วันอาทิตย์
6 เราจะยึดเอาข้อมูลคลัสเตอร์โควิดจากการแถลงของคุณหมอทวีสิน
ค่ะ
นะครับ ในวันนั้นทางโฆษกสบคเขาได้ทำเป็นตารางแล้วก็ขึ้นจอเลย
ใช่ค่ะแจกแจงตามรายจังหวัด
เริ่มจาก ตารางที่ 1ตารางที่นำเสนอบนจอณขณะนี้นั้นมันเป็นตาราง ที่โฟกัสเฉพาะจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเยอะๆในความเยอะๆนั้นนะครับไปดูไส้ในกันสักนิดสิว่ามันมาจากคลัสเตอร์ไหน
เพิ่มขึ้น ใช่ค่ะ
เริ่มจากสมุทรสาคร
ใช่ค่ะ
เริ่มจากสมุทรสาครนะฮะปรากฏว่าในเขตกระทุ่มแบนมีอยู่โรงงานหนึ่ง เป็นคลัสเตอร์โควิดเป็นโรงงานผลิตสินค้าเด็ก
ใช่เจอผู้ป่วยรายใหม่นะ224รายค่ะ
เฉพาะที่เขาแถลงวันที่6วันเดียวนะวันเดียว
6 มิถุนาค่ะ
ยอดสะสมในคลัสเตอร์โรงงานผลิตสินค้าเด็กกระทุ่มแบนสมุทรสาครจำนวนเท่าไหร่ครับ
รวมเป็น433รวมกับของใหม่224ค่ะ
คิดว่าจบแค่นี้ไหม
ไม่ค่ะ
มั่นใจนะ
น่าจะไม่ค่ะถ้าดูสถานการณ์ตัวเลขแบบนี้
ถัด คำถามก็คือสมุทรสาครเป็นจังหวัดที่มีประสบการณ์
พื้นที่สีแดงเข้มมาก่อนไง
มหาชัยเคยเจ็บมาแล้ว
โอ้เจ็บตอนแรก แต่ยังไม่จบ
ทำไม กลับมาเจ็บอีกทำไมมันไม่จบน่าสนใจนะ
ขีดเส้นไว้
ไปกันที่เพชรบุรีเพชรบุรีโฟกัสที่เขาย้อยเขาย้อยมีโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ใหญ่มากเลย
ใช่
มีคนงานระดับหมื่นอะ
แล้วแรงงานก็มิกกันเลยทั้งคนไทยคนเมียนมาคนกัมพูชาคนอินเดียคนจีน
ปรากฏว่าจากการแถลงเมื่อวันที่ 6 มิถุนา ทางสบคเขาก็บอกว่าในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาหมายถึงแถลงวันที่ 6 นะเจอติดเชื้อรายใหม่
ค่ะ
183 รวมยอดสะสมในคลัสเตอร์โรงงานแคลคอมไม่ต้องปิดชื่อรู้กันหมดแล้ว
รวมนะเอายอดไหม
ไอ้โรงงานอิเล็กทรอนิกส์เท่าไหร่ฮะ
5,598 รายค่ะณวันที่ 6นะ
หมายความว่าโรงงานแคลคอมคนงาน 10,000 คนงาน10,000ติดเชื้อ
ติดเชื้อไป 5,000 กว่าคน
5,000 แสดงว่า
5,500 ครึ่งหนึ่งละ
50% น่ะ
ครึ่งหนึ่งละ
ถัดไปก็คือนนทบุรีนนทบุรีนี่ซ้ำซากนะ
แคมป์ก่อสร้าง
นนทบุรีจากการแถลงเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนเนี่ย คลัสเตอร์ของมันก็ยังเป็นแคมป์คนงานก่อสร้าง
ค่ะ
ในวันที่ 6 มิถุนาที่มีการแถลง 24 ชั่วโมงก่อนหน้ารายใหม่จากแคมป์คนงาน 112 รวมเป็นสะสมในคลัสเตอร์แคมป์คนงานเท่าไหร่
1,113 ราย
น่ากลัว
ใช่อันนี้ก็มีทั้งคนงานไทยพม่ากัมพูชาด้วยนะคุณดนัย
น่ากลัว คราวนี้ไปดูตาราง B ไปดูตาราง B เมื่อสักครู่เราเห็นคลัสเตอร์แคมป์คนงานและคลัสเตอร์โรงงานไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ในตาราง B ไปดูที่จังหวัดปทุมเลยดีกว่า
ปทุมธานีนะคะอำเภอเมืองนะคะโฟกัสไปที่ตลาดสี่มุมเมืองซึ่งมีทั้งคนงานไทยเมียนมากัมพูชาและลาวค่ะ
วันที่ 6 วันนั้นนะแถลงว่า 24 ชั่วโมงก่อนหน้าเจอติดเชื้อรายใหม่ตลาดสี่มุมเมือง 11 คนก็จริงแต่ยอดสะสมในคลัสเตอร์ตลาดสี่มุมเมืองเท่าไหร่ฮะ
1,627 รายรวมเบ็ดเสร็จเลยณวันนั้น
11 คนที่แถลงเมื่อวันที่ 6 มิถุนาจะเป็น 11 คนสุดท้ายหรือเปล่า
ก็ตอบไม่ได้นะ ใครยืนยันไม่มี
คราวนี้ไปกันที่สระบุรี
แก่งคอย
สระบุรีโฟกัสที่แก่งคอยโรงงานแปรรูปเนื้อไก่ของ CPF อีกแล้วครับ
ใช่
ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 6 แถลงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 26 รวมเป็น
529 รายยอดสะสมในคลัสเตอร์นี้
สัดส่วนของคนติดเชื้อเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่สูงมากนะ
ค่ะ
โรงงาน CPF ที่นั่นน่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆคราวนี้ขยับมาวันที่ 7ขยับมาวันที่
ค่ะ
7 ต่อไปนี้คือข้อมูลคลัสเตอร์จากการแถลงเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน เขาก็เลือก จิ้มไปที่จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่
เยอะๆ
เยอะๆนะและไปคลี่ดูไส้ในว่ามาจากคลัสเตอร์ไหน เรา วงที่จังหวัดสมุทรปราการ
มันหลายแห่งนะ
หลายแห่งเลยนะ
ใช่ค่ะ
สังเกตไหมครับวันที่ 7 มิถุนายนเนี่ยแถลงวันนั้นวันเดียวนะเฉพาะที่สมุทรปราการนะ ไปเจอทั้งหมด4คลัสเตอร์
ค่ะ
โอ้โหคลัสเตอร์ที่1นะโรงงานน้ำแข็งใช่ไหม
ที่แพร่กษานะคะไปเจอผู้ป่วยรายใหม่วันที่7มิถุนายนที่มีการแถลงคือ55ราย
ทีนี้โรงงานน้ำแข็งที่แพรกษาเนี่ยเนื่องจากเพิ่งเจอวันที่ 6 แถลงวันที่
ใช่ค่ะ
7 เจอแค่ 55เชื่อว่า
เป็นคลัสเตอร์ใหม่
ยอดมันเยอะกว่านี้แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือคนกินน้ำแข็งจากโรงงานน้ำแข็งตำบลแพรกษาจะมีปัญหาหรือเปล่า
ค่ะ หลอนกันไปพอสมควรนะคะข่าววันนั้นต้องบอกเลยนะว่าหลอนกันไปพอสมควรไปดูเช็คยี่ห้อเลยว่ากินยี่ห้ออะไรกันอะวันนั้นอะ
หลอนนะ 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 คราวนี้สมุทรปราการจังหวัดเดิมคลัสเตอร์ที่2คือโรงงานผลิตสายนำสัญญาณ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นคลัสเตอร์ใหม่เพิ่งเจอวันที่6
วันที่7ที่แถลงเจอผู้ติดเชื้อรายใหม่ในคลัสเตอร์นี้อีก63คนค่ะ
ไม่ใช่63สุดท้ายเชื่อเถอะ
ค่ะ
คลัสเตอร์ที่3โผล่ที่พระประแดงนะโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูป
ก็เป็นคลัสเตอร์ใหม่เจอ21รายค่ะ
เพิ่งเจอแล้วก็เจอตั้งต้นที่ตัวเลข21จบแค่นี้หรือเปล่าจุดธูปจุดธูปจุดธูป
เพิ่งเจอ บอกไม่ได้
ทีนี้จากโรงงานมันก็ลามไปที่ชุมชนรอบโรงงาน
ค่ะ
คลัสเตอร์ที่4ชุมชนวัดสำโรงเหนือ
ค่ะวันนั้นไปเจอ
คลัสเตอร์ใหม่เจอแค่29
29แต่ต่อมาวันอื่นยังไม่รู้ว่าบวกสะสมแล้วเป็นเท่าไหร่ค่ะ
เอาละครับแต่คราวนี้พลิกไปดูตารางดี ย้อนกลับไปที่จังหวัดนนทบุรีวันที่6เราเจอแคมป์คนงานที่นนทบุรีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขยับมาวันที่7แถลงวันที่ 7 โฟกัสไปที่นนทบุรีก็ยังเจอที่แคมป์คนงาน
เจออีก ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้แยกเป็น2แคมป์แคมป์คนงาน งามวงวาน
ใช่ค่ะ
เจอผู้ติดเชื้อสตาร์ทจาก15คนสะสมเป็น
28ราย
อันนี้เพิ่งเจอวันที่ 5 จำไว้นะครับเจอวันที่5แถลงวันที่7ยอดสะสมคลัสเตอร์นี้28ก็จริงแต่ไม่เชื่อว่าจะจบแค่นี้เพราะผลมันยังไม่ออก
ใช่ค่ะคลัสเตอร์ใหม่นะคะ ค่ะ ค่ะ
ถูกป่ะ
รอไงต้องรอทยอยออกมา
แล้วคลัสเตอร์ที่2ก็ยังเป็นแคมป์คนงาน
ค่ะ
แต่คนละจุดกับงามวงวาน
ใช่ค่ะอันนี้เริ่มพบตั้งแต่25พฤษภานะคะเรื่อยมาแล้วก็วันที่7ที่มีการแถลงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อีก3รายถ้ารวมยอดสะสมก็อยู่ที่ 1,117 รายค่ะ
แถลงวันที่ 7 ปทุมธานีก็ยังเจอจุดเดิมตลาดสี่มุมเมืองก็ยังผลิตผู้ติดเชื้อออกมาทุกวัน
มาอีก11ค่ะ
ยอดสะสม 1,638 โอ้โหสุดๆเลยนะแต่คราวนี้ใกล้ตัวอสมทใกล้ตัวช่อง
ใช่แล้ว
9เหลือเกินเหลือเกิน นี่คือการแถลงนี่คือการแถลงเมื่อวันที่ 7 เช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือการแถลงเมื่อวันที่ 7 เช่นกันนะครับ อยากให้ดูบรรทัดล่างสุดที่เราดอกจันเอาไว้นะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า ไปเจอคลัสเตอร์ใหม่ เป็นไซต์ก่อสร้างคอนโดมิเนียมที่มีชื่อว่า
95
195 195 อยู่ถนนพระราม 9 ซอย 5
โฟกัสให้ชัดไปเลยพบผู้ติดเชื้อนะคะ347ราย
ประธานโทษไซต์งานคอนโด 195 เนี่ยนะครับมีคนงานทั้งไซต์เนี่ย528 เจอติด
เจอ
347 แปลว่าอะไร
ก็เกินครึ่งอะ 60% กว่า
ไหวไหมเนี่ย
ใกล้บ้านเรามากขึ้นทุกทีหมายถึงใกล้อสมทนะ
ทั้งหลายทั้งปวงนะ ที่เรานำเสนอข้อมูลตรงนี้ ไม่มีเจตนาที่จะทำให้ตกใจแต่ต้องการทำให้ตระหนัก
ใช่ค่ะ
และอยากจะเอาข้อมูลนี้ส่งผ่านไปที่รัฐบาลที่จริงรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขเขาก็รู้ข้อมูลอยู่แล้วแหละเผลอๆรู้มากกว่าเราอีก
ค่ะ
เมื่อกรุงเทพเป็นศูนย์กลางการระบาด
ค่ะเข้าใจได้
เมื่อในภาพใหญ่ก็พบว่าแคมป์คนงานตลาด
แคมป์คนงานหนึ่งตลาด
โรงงาน
ค่ะ
เป็นคลัสเตอร์ ดังนั้นการ ปูพรมฉีดวัคซีนที่มี ที่มีอยู่จำกัด
ค่ะก็ต้องโฟกัส
การปูพรม ฉีดวัคซีนที่มีอยู่อย่างจำกัดแบบเบี้ยหัวแตกไม่มีประโยชน์
ต้องแบบหวังผลพุ่งเป้า
หยุดเชื้อให้ตรงจุดเพราะไม่เช่นนั้นมันจะเกิดการส่งต่อส่งออกเชื้อไปยังจุดต่างๆถูกไหม
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเชื้ออินเดียไปถึงอุดรได้ไง
ก็มีคน
เชื้ออินเดียไปถึงบุรีรัมย์ได้ไง
ไปหมด
ไปพิษณุโลกได้ไง
นครราชสีมาก็ไป
ก็เพราะว่ามันไปจากแคมป์คนงานที่หลักสี่ถูกไหม
หลักสี่ ถูกต้อง
ดังนั้นถ้าจะมีการปรับแผนการจัดสรรการบริหารการฉีดวัคซีนที่มีอยู่จำกัด
วัคซีน
พูดความจริงไปเลยอธิบายกัน
พุ่งเป้าเลยว่าเราจะเทวัคซีนมาจุดตรงนี้จะได้หยุดการแพร่เชื้อส่งไปจังหวัดต่างๆ
พุ่งเป้าเลย ดังนี้เป็นต้นผมว่าคนไทยเข้าใจนะ
ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าเราได้ช่วยรัฐบาลเยอะแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะอย่าตื่นตระหนกนะคะแต่ขอให้ทุกคนตระหนักเท่านั้นก็พอ
โอเค